สวัสดีครับ อยู่กับเจาะอุปนิสัย แล้วก็หนังสือ รู้แค่นี้ขายดีทุกอย่างของโค้ชแบงค์นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงปรับน้ำเสียงเปลี่ยนยอดขายนะครับ การโน้มน้าวใจคนนอกจากคำพูดแล้วน้ำเสียงก็มีผลเช่นกันนะครับ คุณเคยเห็นคนพูดแบบว่าไม่ค่อยจริงใจถูกไหมทุกท่านที่ฟังอยู่ก็น่าจะเคยเห็นอยู่แล้ว การใช้น้ำเสียงปิดการขายคืออาวุธลับที่ นักขายชั้นเซียนใช้กันมาอย่างยาวนานนะครับ สมมุติว่าถ้าผมบอกคุณว่าลูกค้าครับ ท่านผู้ฟังครับ สินค้านี้ใช้ดีจริงๆ มีลูกค้าหลายคนใช้แล้วแบบช่วยเขาได้เยอะมากนะครับ หนังสือเล่มนี้ ช่วยคนหลายคนได้โคตรเยอะเลยครับรีบสั่งเลยเนาะนู่นนั่นนี่อะไรแบบเนี้ยถ้าผมพูดด้วยน้ำเสียงที่เร็วและสูง คุณลองพูดตามในขณะที่ ฟังอยู่ก็ได้นะครับ อะไรแบบเนี้ยกับผมพูดด้วยน้ำเสียงที่แบบช้าลงนิดนึงแบบว่า ท่านผู้ฟังครับ หนังสือของโค้ชแบงค์เนี่ย ช่วยผู้คนได้เยอะแยะมากมายนะครับ รู้แค่นี้ขายดีทุกอย่าง เพราะว่าเป็นบุคคลที่ปิดการขายได้เป็นล้านๆนะอะไรแบบนี้นะครับ ก็ <laughs> ยกตัวอย่างให้ฟังเนาะ กดเสียงให้ต่ำลงนิดนึงนะครับ คุณลองฟังประโยคเดียวกันด้วยการพูดทั้งสองแบบดูนะครับ แล้วคุณก็จะทราบว่าแค่ปรับน้ำเสียงแล้วก็ รูปแบบการพูดอะไรแบบนี้คุณก็จะสามารถโน้มน้าวใจลูกค้าได้เช่นกันนะครับ สาเหตุที่เป็นแบบนี้เนื่องจากมันเป็นการสื่อสารไปที่สมองโดยตรงนะครับ คุณเคยเจอเพื่อนมาเล่าเรื่องให้ฟังว่าโดนใครหลอกมาแล้วคุณเชื่อไหมนะครับ บางครั้ง คุณฟังเพื่อนเล่าแล้วรู้สึกว่าทำไมไปเชื่อเขาง่ายๆแบบนั้นแหละ ในขณะที่เพื่อนเราเล่าให้ฟังเขาเล่าเฉพาะคำพูด แต่เขาไม่ได้เล่าตอนที่โดนหลอกด้วยซ้ำนะครับนึกภาพออกไหมอีกฝ่ายพูดด้วยน้ำเสียงอย่างไรสีหน้าอย่างไร จังหวะจะโคนอย่างไร ซึ่งหากอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นไม่แน่ คุณอาจจะเคลิบเคลิ้มไปแบบนั้นด้วยก็เป็นได้นะครับผม เพราะฉะนั้นนี่ก็คือเคล็ดลับปรับน้ำเสียงเปลี่ยนยอดขายของหนังสือเล่มนี้นะครับ